สวัสดีครับ นี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งไว้ด้วยนะครับ คิดถึงบอลไทย คิดถึงคิดไซด์โค้ง สั่งเลยพร้อมส่งเสื้อเชียร์ฟุตบอลคอลเลคชันพิเศษโบ X Think Curve คิดไซด์โค้ง X H A ที่ถ่ายทอดความเป็นบอลไทยในทุกมิติ ทั้งวัฒนธรรม ความทรงจำและแรงบันดาลใจ เมื่อพลังของกีฬา ความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกัน มันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทย อย่าลืมนะครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ ถ้าเกิดว่าสนใจซื้อเสื้อนะครับ สามารถ inbox ได้ที่เพจ Think Curve คิดไซด์โค้งของเราเลยนะครับ ราคา 890 บาทเท่านั้นครับ
ข่าวไซโค้งวันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของชลบุรี FC นะครับซึ่งเป็นทีมที่ขยับตัวในตลาดนักเตะมากที่สุดแล้ว โดยเฉพาะแข้งต่างชาติและอาเซียนที่เสริมทัพแบบจัดเต็มได้ทั้งอูเคอร์ฟาลิงเกน กิเก้ลินาเรสฮอเก้ฟิลิเป้ อาโบอิซา เกรกฮูล่า เควินเรเมโดซา เจฟเฟอร์สันทาบินัส แล้วก็โจนาธานโบลิงกิเข้ามาแล้วนะครับทำให้ขุมกำลังของฉลามชลแข็งแกร่งขึ้นทันตาเลย เท่านั้นยังไม่พอครับชลบุรียังคว้าแข้งต่างชาติเข้ามาอีกรายครับเมื่อเพจบอลไทยสแตนได้เปิดประเด็นว่าฉลามชลได้ปิดดีลกองกลางชาวบราซิลวัย 26 ปีจากลีกโคโซโวแล้วนะครับซึ่งจากคุณสมบัติที่พูดมาเนี่ยมันก็ชัดเจนครับว่านักเตะคนนั้นก็คือเคเวนอินาซิโอของ FC บาลคานีรองแชมป์ลีกโคโซโวฤดูกาลล่าสุดนั่นเองครับซึ่งดีกรีของเคเวนต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับผ่านการลงเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกมาแล้วส่วนประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับเคยลงเล่นทั้งในลีกบราซิลกรีซและก็มาซิโดเนียเคเวนถือเป็น key man ของ FC บาลคานีในซีซั่นที่ผ่านมานะครับและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจทำไป 7 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จาก 33 เกมจนถูกเลือกให้ติดทีมแห่งปีของลีกโคโซโวประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ซึ่งก็เป็นเครื่องการันตีฝีเท้าของเขาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับด้วยความที่เป็นมิดฟิลด์ตัวทำเกมและถนัดเท้าซ้ายเควิน อินาซิโอก็น่าจะเข้ามาทดแทนตำแหน่งของชวัตวีราชาติที่ไม่อยู่กับทีมแล้วมันยิ่งทำให้แผงกลางโฉมใหม่ของชลบุรีน่าสนใจจริงๆนะครับลองนึกภาพตามครับเคเว่นจับคู่ทำเกมร่วมกับชนรงค์พรหมศรีแก้วแล้วเคลื่อนที่กัน 2 คนโดยมีณัฐนันท์เบี้ยสำริดยืนอยู่ด้านหลังครับการ organize เกมตรงกลางของฉลามชลน่าจะมันขึ้นแน่ๆแค่คิดเล่นๆก็น่าจะสนุกแล้วนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลบภาพโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นตอนคุมนครราชสีมามาสด้าที่เอาแต่แพ็กเกมรับแล้วรอจังหวะโต้กลับอาศัยการแทงบอลไปยังพื้นที่ว่างหลังลายแล้วให้กองหน้าวิ่งจนโคราชกลายเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์ครองบอลน้อยที่สุดในไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมาอยากให้ทุกคนเนี่ยลืมภาพแบบนั้นไปให้หมดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้โค้ชโจอยู่กับทีมที่มีความพร้อมในทุกด้านทั้งงบประมาณนักเตะและสภาพแวดล้อมทำให้โค้ชโจมีทางเลือกในการวางแท็กติกมากขึ้นไม่จำเป็นต้องเอาแต่รับและรอสวนแล้วนะครับและด้วยขุมกำลังนักเตะระดับคุณภาพในมือเนี่ยโค้ชโจสามารถทำฟุตบอลเกมรุกเพื่อ entertain แฟนบอลได้แล้วครับมันก็เลยน่าสนใจเหลือเกินนะครับว่าฉลามยุคใหม่ของโค้ชโจจะเล่นได้สนุกเร้าใจและไหลลื่นแค่ไหนครับและกลับมาที่เรื่องของนักเตะใหม่อย่างเคเวน อินาซิโอนะครับอันนี้ผมได้รับข้อมูลมาว่าดิโอโก้ หลุยซานโต เป็นคน scout นักเตะคนนี้มาเองเลยครับและเสนอมาให้ชลบุรีพิจารณาซึ่งผมคงไม่ต้องบรรยายนะครับว่าดิโอโก้ตาแหลมคมขนาดไหนครับนักเตะที่เขานำมาในไทยลีกเนี่ยอย่างกิเยเม่บิสโซลี่แล้วก็คริกอโมราเอสคือหลักฐานยืนยันความยอดเยี่ยมในการเป็นเอเย่นของเขาได้เป็นอย่างดีครับไม่ว่าคุณจะอยากได้นักเตะสเปคไหนดิโอโก้สามารถไปหามาให้ได้หมดเลยครับอย่างเคสของเคเว่นดิโอโก้ก็ตามฟอร์มจนแน่ใจว่ามีของก็เลยส่งเทป full match ของนักเตะมาให้ผู้บริหารของชลบุรีและโค้ชโจได้ดูนะครับจนสุดท้ายฝั่งชลบุรีก็ยื่นข้อเสนอคว้าเคเว่นเข้ามาร่วมทีมครับก็ต้องรอดูฟอร์มของเคเว่นกันนะครับว่าจะเข้ามาช่วยยกระดับเกมของชลบุรีได้มากแค่ไหนแต่มียี่ห้อดิโอโก้เนี่ยการันตีให้แบบนี้แล้วมันก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยแหละครับว่าเขาเป็นของดีมีคุณภาพไม่ใช่ของเก๊ทำเหมือนแน่นอนแหละครับมาต่อกันที่ตำแหน่ง Head Coach ของการท่าเรือ FC นะครับเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกิดขึ้นครับเมื่อโค้ชเอ็กซ์วัชพลแก้วผลึกตัดสินใจยุติบทบาทผู้จัดการทีมของการท่าเรือ FC ด้วยเหตุผลที่ว่าอยากไปรับงาน Head Coach เต็มตัวเพราะตัวเองก็มีดีกรี Pro License การลาออกของโค้ชเอ็กซ์เป็นสัญญาณบ่งบอกนะครับว่าโค้ชใหม่ของการท่าเรือจะไม่ใช่มาโน่โพกิ้งครับซึ่งยังไม่สามารถเคลียร์ตัวเองได้เนื่องจากกงอันฮานอยมีโปรแกรมลงเล่นบอลถ้วยเวียดนามรอบรองชนะเลิศในวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นี้นะครับซึ่งเป็นรายการเดียวที่ทีมยังมีลุ้นแชมป์กงอันก็เลยไม่ต้องการเสียมาโน่ก่อนศึกสำคัญครับขณะที่ deadline ตั้งโค้ชใหม่ของการท่าเรือคือในวันที่ 1 มิถุนายน 2568 มันก็ไม่สามารถรอนานได้กว่านี้อีกแล้วนะครับเมื่อตัวเต็งอย่างมาโน่หลุดโค้งไปแล้วแคนดิเดตแม่ทัพใหญ่ของสิงห์เจ้าท่าก็น่าจะเหลือแค่ตัวเลือกในประเทศครับคนแรกที่ยังไม่มีทีมคุมก็คือแอนโทนีฮัตสันนะครับที่ได้รับการทาบทามจากมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำให้มานั่งผู้อำนวยการเทคนิคทีมชาติไทยซึ่งการเจรจายังไม่ได้มีข้อยุตินะครับทำให้ชื่อของฮัตสันถูกเชื่อมโยงกับเก้าอี้เฮดโค้ชของการท่าเรือแต่มุมมองผมครับฮัตสันเหมาะกับงานทีมชาติมากกว่าด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมากับการคุมทีมชาติสหรัฐกับทีมชาตินิวซีแลนด์มาแล้วเนี่ยเขาน่าจะนำศาสตร์ด้านเทคนิคมาช่วยทีมชาติไทยได้เยอะนะครับและน่าจะเข้ามาเติมเต็มบทบาทคนดูภาพรวมของทีมชาติได้เป็นอย่างดีแคนดิเดตคนต่อมาก็คืออเล็กซานเดรกามาครับที่กำลังจะว่างงานโดยเขาจะคุมลำพูนวอริเออร์ลงดวลกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดในเกมรีโวคัพนัดชิงชนะเลิศเป็นการส่งท้ายเพราะเขาประกาศไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าจะโบกมือลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ด้วยฝีมือและแชมป์มากมายที่คว้ามาครับกามาก็เลยถือว่าเป็นโค้ชที่เนื้อหอมมีข้อเสนอจากสโมสรในบราซิลและเกาหลีใต้ยื่นเข้ามาแล้วนะครับแต่มันจะเป็นไปได้ไหมที่กามาจะเข้ามารับงานคุมการท่าเรือครับส่วนตัวเนี่ยผมเชียร์กามากับท่าเรือมาตลอดนะครับเหตุผลก็เพราะว่าท่าเรือเป็นทีมที่ชอบบุกบุกไปแต่ก็ไร้ถ้วยเล่นสนุกแต่ไม่มีแชมป์จบฤดูกาลมือเปล่าแบบนี้ยังไงมันก็ไม่สนุกหรอกครับทำไมไม่ลองดึงโค้ชที่รู้วิธีการเป็นแชมป์แบบกามาเข้ามาคุมทีมบ้างใครจะบอกว่าบอลกามาโบราณบอลกามาน่าเบื่อบอลกามาเอาแล้วเนี่ยแต่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ากามารู้วิธีการที่จะพาทีมไปสู่เส้นทางแห่งชัยชนะไม่ว่าจะคุมทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์หรือทีมขนาดกลางแบบเชียงรายก็พาทีมคว้าแชมป์ได้เสมอครับล่าสุดก็พาทีมเล็กแบบลำพูนเข้าชิงบอลถ้วยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเอ่ยสรรพคุณของกามาให้เสียเวลานะครับผลงานของเขาตอบแทนอยู่แล้วว่าเขาคือแชมเปี้ยนที่สำคัญเขาชอบมาดูการท่าเรือเล่นด้วยนะครับหากมีโอกาสเข้ามากรุงเทพและตรงกับโปรแกรมแข่งในบ้านท่าเรือเนี่ยก็มักจะพาตัวเองไปที่สนามแพสเตเดียมเสมอเลยครับถ้าเกิดว่าท่าเรือได้กามาเข้ามาคุมเกมรับจะเคี่ยวขึ้นครับเล่นบอลแน่นอนขึ้นไม่โหมบุกจนลืมหลังบ้านคุณชนะ 5-0 ก็ได้ 3 แต้มกามาคุมทีมชนะ 1-0 ก็ได้ 3 แต้มเหมือนกันครับจะชนะกี่ลูกมันก็คือชนะไม่มีอะไรต่างครับถ้าการท่าเรือ FC กล้าเปลี่ยนตัวเองผมว่าอเล็กซานเดรกามาคือ choice ที่ตอบโจทย์ที่สุดในเมื่อเล่นบอลบุกไปก็ไม่มีถ้วยรางวัลติดมือลองปรับมาเล่นบอลเน้นผลดูเผื่อมันอาจจะ work ก็ได้นะครับแคนดิเดตอีกคนที่ถูกพูดถึงอยู่บ้างก็คือมิลอส ยอกซิตที่เพิ่งแยกทางกับอุทัยธานี FC มาหมาดๆด้วยความที่เขาทำงานในไทยมานานนะครับยอกซิตก็เลยเข้าใจธรรมชาติของบอลไทยเข้าใจ culture ของนักเตะไทยนี่ถือว่าเป็นข้อดีของเขาครับทุกคนที่ผมพูดมานะครับล้วนแต่มีฝีมือทั้งนั้นครับและผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วแต่ใครจะเหมาะสมที่สุดก็ขึ้นอยู่กับการท่าเรือแล้วล่ะครับว่าต้องการสร้างทีมแบบไหนซึ่งเราจะได้รับคำตอบภายในสุดสัปดาห์นี้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเฮดโค้ชคนใหม่ของสิงห์เจ้าท่าจะเป็นใครล่ะครับเรื่องต่อมาผมขอพูดถึงลีกเพื่อนบ้านอย่าง เอสลีกสิงคโปร์กันบ้างนะครับในอดีตเนี่ย เอสลีกถือว่าเป็นแหล่งที่โกยเงินของนักเตะไทยในยุคที่ไทยลีกยังไม่บูมนะครับนักเตะไทยหลายคนไปสร้างชื่อและคว้าเกียรติยศมากมายที่นั่นครับไม่ว่าจะเป็นสุรชัยจตุภัทรพงศ์ทศตวรรณศรีปานธวัชชัยดำรงออกตระกูลสุธีสุขสมกิจและก็เทิดศักดิ์ใจมั่นเป็นต้นนะครับเอสลีกได้รับความนิยมมากในสมัยนั้นครับน่าจะเป็นลีกที่บูมที่สุดในอาเซียนแล้วการแข่งขันเข้มข้นเงินตอบแทนสูงนักเตะหลายคนกลับมาแล้วตั้งตัวได้เลยก็มีครับจะบอกว่าเอสลีกเป็นสวรรค์ของนักเตะในภูมิภาคอาเซียนก็คงไม่ผิดนักตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับแม้ว่าเอสลีกจะไม่ได้บูมเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ค่าตอบแทนก็ยังจัดว่าสมน้ำสมเนื้อถึงแม้ค่าครองชีพจะสูงแต่ถ้ารู้จักประหยัดอดออมเนี่ยเผลอๆจะมีเงินเก็บมากกว่าตอนเล่นอยู่ในไทยลีกด้วยซ้ำนะครับนี่คือเหตุผลที่เริ่มมีนักเตะไทยทยอยไปค้าแข้งที่นั่นแล้วครับฤดูกาลที่ผ่านมามีนักเตะไทยในเอสลีก2คนครับนั่นก็คือรัฐธรรมนูญดียิ่งกองกลางดาวรุ่งวัย19 ปีที่ชลบุรี FC ปล่อยยืมมาให้ฮั่วกังยูไนเต็ดกับนันทิพัฒน์ใจมั่นดาวรุ่งจาก BG ที่ถูกส่งไปให้เทมปิเนสโรเวอร์ยืมตัวไปใช้งานนะครับและฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็มีนักเตะไทยอีกคนที่ตัดสินใจย้ายไปเล่นในเอสลีกแล้วครับเขาคนนั้นก็คือเศรษฐวุฒิวงศายหรือที่แฟนๆรู้จักกันในชื่อบัสน้ำหวานหลังอกหักไม่ได้เลื่อนชั้นสู่ไทยลีกกับแพร่ครับเขาก็ตัดสินใจย้ายไปหาความท้าทายใหม่กับฮั่วกังยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าจะมีนักเตะไทยย้ายไปอีกส่วนคนนั้นจะเป็นใครก็ต้องมาลุ้นกันครับแต่ที่ผมได้ยินแว่วๆมานะครับมีชื่อของยศกร บูรพากองหน้าวัย19 ปีของชลบุรี FC อยู่ในข่ายด้วยนะครับถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยเพราะเขาเป็นนักเตะที่หลายทีมในไทยลีกอยากได้ครับไม่ว่าจะเป็น PT ประจวบ FC ของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐซึ่งได้ร่วมงานกันมาแล้วในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาลที่ผ่านมานครราชสีมามาสด้า FC ของโค้ชรักอิสระศรีทโรและก็ระยอง FC ของโค้ชโบจักรพันธ์ปั่นปีโค้ชเหล่านี้เนี่ยรู้ศักยภาพของยศกรดีครับว่าควรใช้เวลาไหนบอกตามตรงนะครับโอกาสเบียดตัวจริงของยศกรเนี่ยค่อนข้างยากครับกับประจวบเราก็ได้เห็นมาแล้วยศกรได้ลงเล่นตัวจริงแค่2เกมส่วนทีมหนีตายอย่างระยองกับโคราชยังไงซะก็ต้องใช้ตัวข้างบนเนี่ยเป็นตัวต่างชาติเป็นหลักนะครับยศกรครับเป็นเด็กที่เก่งที่สุดในรุ่นจริงๆแต่ถ้าลงไปเจอกับคนที่กระดูกใหญ่กว่าและทำไม่ได้เนี่ยมันหมายถึงความมั่นใจจะดิ่งลงเรื่อยๆนะครับชลบุรีเคยลองมาแล้วครับตอนอยู่ในไทยลีกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 และเมืองไทยลีกเลกแรกครับผลลัพธ์ที่ออกมาดูจะยังไม่ work จนต้องส่งตัวไปอยู่กับประจวบนะครับคำถามก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในไทยลีกและสถานการณ์ของยศกรไม่ดีขึ้นโอกาสเบียดลงสนามก็ยากเย็นไม่มีใครการันตีการลงสนามให้กับน้องเป็นไปได้หรือเปล่าครับที่ยศกรจะไปเล่นที่สิงคโปร์ให้เขาได้ไปเจออะไรใหม่ๆในเชิงการพัฒนาเนี่ยเด็กต้องได้เล่นนะครับไม่อย่างนั้นไม่มีทางจะเก่งขึ้นการย้ายไปอยู่ในเอสลีกก็เลยถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับยศกรเพราะอย่างน้อยๆก็จะมีเกมเล่นเผลอๆไปแล้วเล่นได้ยิงประตูได้มันก็จะช่วยสร้างความมั่นใจ สร้างกระดูกสร้างประสบการณ์เพื่อกลับมาทวงตำแหน่งในเวทีไทยลีกนะครับส่วนใครที่คิดว่าเอสลีกง่ายเนี่ยไม่น่าช่วยพัฒนาอะไรก็ลองดูผลงานของสโมสรสิงคโปร์ในถ้วยเอเชียปีนี้นะครับไลออนซิตี้เซเลอร์ปราบทั้งการท่าเรือและก็เมืองทองก่อนเข้าไปคว้ารองแชมป์ ACL2 ล่าสุดก็แทมปิเนสโรเวอร์ก็เพิ่งเขี่ย BG ปทุมตกรอบรองชนะเลิศสิงคโปร์ครับนี่คือคำตอบชัดเจนนะครับว่าลีกสิงคโปร์ก็มีดีเหมือนกันแหละครับต่อกันที่ข่าวใหญ่ของฝั่งเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเมื่อทีมประกาศแต่งตั้งโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒโชคเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของทีมภายใต้คอนเซปต์ New Wave หรือคลื่นลูกใหม่ครับแน่นอนว่าคิดไซโค้งเคยเกริ่นถึงเป้าหมายและแนวทางที่โค้ชอ้นจะต้องเจอนั่นคือเรื่องของผลงานที่ต้องควบคู่ไปกับการให้โอกาสผู้เล่นอายุน้อยเข้ามามีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้นครับซึ่งภายในทีมเองก็มีตัวเด่นๆอายุน้อยและเป็นกำลังหลักอย่างคณะคำยกทรงวุฒิใคร่ครวญรวมไปถึงแข้งอีกหลายรายที่เติบโตมาจากรั้วอะคาเดมี่แน่นอนครับว่านี่จะเป็นงานที่ท้าทายไม่น้อยโค้ชอ้นเองก็เคยผ่านสถานการณ์นี้มาพอสมควรสมัยคุมโปลิศ เทโรซึ่งเด็กๆหลายคนเนี่ยก็เติบโตมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยครับและอยู่กับหลายทีมในไทยลีกก็ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญที่ทำให้โค้ชอ้นจะได้กลับมาทำตามแนวทางที่ถนัดครับก็นับได้ว่าเป็นงานที่ท้าทายจริงๆซึ่งพอโค้ชอ้นเข้ามาเนี่ยก็ทำให้ต้องมีทีมงานที่เข้ามาผนึกกำลังนะครับทั้งพีรทัศน์โพเรือนดีผู้ช่วยโค้ชคู่ใจที่เคยทำงานร่วมกันครับโดยโค้ชทัศน์น่าจะมาช่วยเรื่องของเกมรับที่ต้องมาติวร่วมกับโค้ชเจษฎาจิตสวัสดิ์รวมถึงโค้ชอ้นเองจะเป็นกุนซือคนไทยคนที่ 7 ของทีมกิเลนผยองนะครับนับตั้งแต่เปลี่ยนชื่อจากทีมโรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์เป็นเมืองทองยูไนเต็ดก็ต้องมาว่ากันนะครับว่าโค้ชอ้นกับแนวทางที่เป็นทีมในไทยลีกซีซั่นนี้อย่าง New Wave จะรังสรรค์ให้ทีมประสบความสำเร็จตามเป้าได้หรือเปล่าก็ต้องมาติดตามกันต่อไปเลยครับส่วนแฟนเมืองทองเองก็ต้องให้เวลากับโค้ชอ้นนะครับมากันที่เรื่องราวในแคมป์ของอยุธยายูไนเต็ดกันบ้างนะครับล่าสุดผู้บริหารของทีมได้ทำการแต่งตั้งโค้ชกัสจากกฤษศิริวัฒนาศาสตร์เป็นเฮดโค้ชนำทีมสู้ศึกไทยลีกฤดูกาล 2025 ถึง 2026 แบบเต็มตัวแล้วนะครับมันก็เป็นไปอย่างที่คิดไซโค้งได้รายงานไปเลยครับโค้ชกัสเป็นคนพาทีมสร้างประวัติศาสตร์เลื่อนชั้นขึ้นก็ควรได้รับโอกาสให้พิสูจน์ฝีมือต่อไปครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องให้เครดิตกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดที่เปิดทางให้โค้ชกัสมาทำงานนี้นะครับเพราะไม่อยากถูกครหาว่าเป็นทีมพี่ทีมน้องเมื่อมาโคจรพบกันครับอีกอย่างเนี่ยก็คือ BU มองว่าการคุมทีมไทยลีกเป็นโอกาสที่ดีต่อตัวโค้ชกัสมากกว่าก็เลยตัดสินใจยุติสัญญากันด้วยดีครับแต่ถ้าในอนาคตโค้ชกัสติดขัดหรือมีปัญหาอะไร BU ก็พร้อมอ้าแขนรับโค้ชกัสกลับมาเสมอเพราะความผูกพันที่ร่วมงานกันมานานกว่า 10 ปีนะครับก็มารอดูกันครับบทบาทโค้ชไทยลีกเต็มตัวของโค้ชกัสกับปีแรกในลีกสูงสุดของอยุธยายูไนเต็ดผลงานจะออกมาเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆเนี่ยคืออยุธยาจะเข้ามาเป็นสีสันใหม่ๆซึ่งน่าจะทำให้การแข่งขันในฤดูกาลหน้าสนุกมากขึ้นไปอีกนะครับมาต่อกันที่เรื่องราวของลูคัส คริสปิมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าอนาคตของจอมทัพชาวแซมบ้ายังไม่ชัดเจนเพราะสัญญาของเขากับบุรีรัมย์จะสิ้นสุดลงในเดือนธันวาคมนี้นั่นหมายความว่าถ้าทั้งสองฝ่ายยังตกลงสัญญาใหม่กันไม่ได้เนี่ยคริสปิมจะสามารถเจรจาย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวล่วงหน้ากับทีมอื่นได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไปตามกฎบอสแมนนะครับล่าสุดมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกิดขึ้นครับเมื่อสื่อบราซิลรายงานว่ามี 5 สโมสรในประเทศกำลังจับตาดูสถานการณ์ของคริสปิมอย่างใกล้ชิดนะครับประกอบไปด้วยวัสโกดากามาสปอร์ตเรซิเฟ่แอตเลติโกพาราเนเซ่วิกตอเรียคลับแล้วก็เกรมิโอครับซึ่งได้มีการติดต่อทาบทามจอมทัพวัย 30 ปีบ้างแล้วครับณตอนนี้บุรีรัมย์เนี่ยคงกำลังพยายามเจรจาสัญญาใหม่กับคริสปิมให้สำเร็จนะครับไม่อย่างนั้นก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการเสียนักเตะไปแบบฟรีๆแต่ของแบบนี้มันตบมือข้างเดียวไม่ดังนะครับถ้านักเตะไม่อยากต่อบุรีรัมย์ก็ทำอะไรไม่ได้มันก็เหมือนกับกรณีของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับเพราะถึงที่สุดแล้วลิเวอร์พูลก็ต้องเสียนักเตะไปให้กับเรอัลมาดริดแบบฟรีๆเพราะไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในสัญญาฉบับใหม่ได้นะครับแต่มันไม่ใช่ความผิดของใครนะครับเพราะมันคือวิถีฟุตบอลมันคือกฎที่ถูกเขียนไว้อย่างชัดเจนนักเตะอาจต้องการหาความท้าทายใหม่สโมสรก็ต้อง move on และเดินหน้าต่อไปครับเพราะต่อให้นักเตะจะเปลี่ยนหน้าไปเท่าไหร่แต่สโมสรก็จะยังคงอยู่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวระหว่างลูคัสคริสปิมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะลงเอยยังไงซึ่งมันน่าจะมีความชัดเจนในเดือน 2 เดือนนี้แหละครับปิดท้ายด้วยเรื่องราวในเมืองไทยลีกของทีมเก่าแก่อย่างโปลิศ เทโรกันบ้างนะครับหลังผลงานในซีซั่นนี้เนี่ยต้องมาลุ้นหนีตกชั้นจนถึงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะรอดตกชั้นได้สำเร็จนะครับเวลานี้การเตรียมทีมของโปลิศ เทโรก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับโดยเฉพาะกลุ่มทุนใหม่ที่มีข่าวลือว่าจะเข้ามาสนับสนุนทีมนะครับแต่ถึงแม้ว่าใครจะไปจะมาเนี่ยเรื่องของกุนซือใหม่ของทีมในปีหน้าก็ยังชัดเจนครับว่าจะเป็นโชเซ่อาเวสบอจิสกุนซือชาวบราซิลที่หวนกลับมาคุมทัพมังกรโล่เงินและพาทีมรอดพ้นการตกชั้นได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ครับขณะเดียวกันครับในการเสริมทีมในตลาดนักเตะเนี่ยโปลิศ เทโรก็มีข่าวนะครับว่าเตรียมที่จะได้2แข้งต่างชาติทั้งไอแซค ฮอนนี่และอ่องทู return กลับมาช่วยทีมอีกครั้งครับว่ากันตามจริงเนี่ยทั้งสองคนในสีเสื้อของโปลิศ เทโรเองก็เป็นกำลังหลักและเป็นที่รักของแฟนบอลนะครับอย่างในรายของอ่องทูที่เข้ามาแล้วกลายเป็นตัวความหวังของทีมในช่วงเวลานั้นรวมถึงเรียกกระแสแฟนบอลเมียนมาเข้ามาชมเกมที่สนามบุญญจินดาได้เยอะหรือเคสของฮอนนี่ที่เป็นกำลังหลักของทีมและก้าวไปถึงการเป็นกัปตันทีมในยุคที่รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคคุมทีมด้วยนะครับแน่นอนว่าโปลิศ เทโรคือบ้านหลังเก่าของทั้งคู่ครับและการกลับมาครั้งนี้ครับแน่นอนว่ารายได้กับการมาอยู่โปลิศ เทโรอาจจะไม่ได้มากมายเหมือนยุคแรกที่เข้ามาร่วมกับทีมแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับนี่คือบรรยากาศที่คุ้นเคยทั้งสนามแฟนบอลบรรยากาศการซ้อมต่างๆมันคือการกลับมาเล่นฟุตบอลแบบมีความสุขอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะในรายของอ่องทูที่จะได้หวนกลับมาร่วมงานกับพี่อุล่ามผู้ช่วยคู่ใจที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่รอบแรกนะครับเป็นเหมือนคนที่รู้ใจอ่องทูมากที่สุดซึ่งพี่อุเองก็ยังทำงานให้กับโปลิศ เทโรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการกลับมาสู่ถิ่นบุญญจินดาของอ่องทูหลังจากพเนจรโกยเงินค้าแข่งกับหลายๆทีมก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับขณะที่รายของฮอนนี่อย่างที่บอกไปนะครับว่าตั้งแต่วันแรกที่เขามาเล่นฟุตบอลที่เมืองไทยผมกล้าพูดได้เลยครับไม่มีใครรักเขาเท่ากับโปลิศ เทโรแล้วครับคิดดูสิครับวันที่เขาอำลาทีมไปหลายคนก็ยังเสียดายมากๆเพราะเขาคือผู้นำคือลมหายใจของทีมอีกคนเลยนะครับแฟนที่นี่รักฮอนนี่เป็นตำนานของทีมซึ่งบอจิสก็คุ้นมือคุ้นเคยกับฮอนนี่ดีครับตั้งแต่ค้าแข้งเมืองไทยใหม่ๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วครับผมเชื่อลึกๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าทั้งสองคนกลับมาจริงเนี่ยมันคือฮีโร่ homecoming จริงๆครับในช่วงเวลาที่โปลิศ เทโรกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และอย่าลืมครับ บอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ เสื้อวินเทจของเรานะครับ เสื้อเรโทรตัวนี้ 890 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของเพจคิดไซด์โค้งได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ